ทุกคน อย่าลืมเบี่ยงเบนความสนใจให้เขานะ เบี่ยงเบนความสน ทุกคนไปแล้วเห็นไหม มาเร็วสกายเร็ว มาเร็วสกายเร็ว เห็นไหมทุกคนมาเร็ว โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็อยู่กันที่ส่วนกลางของหมู่บ้านนะ ซึ่งวันนี้พี่พาเจ้าบูกับสกายออกมาทดสอบการบินอิสระของสกายนะ ซึ่งตอนอยู่บ้านนะพี่ก็ได้ฝึกเขาอ่าสามระดับเลยนะ เขาก็บินได้ค่อนข้างที่จะโอเคมากๆ ก็วันนี้เราจะมาปล่อยที่ส่วนกลาง แล้วก็มาดูเขาว่าเขาจะบินได้ดีมากน้อยขนาดไหนหรืออ่าพี่รอดูสถานการณ์ก่อนนะ จะค่อยปล่อยอ่าเจ้าสกายออกมานะ แต่เราจะปล่อยเจ้าบูออกมานะ โอเค เดี๋ยวกลับกล้องหลังให้ดูนะว่าเป็นยังไงแต่ ก็ยังไม่มั่นใจเท่าไหร่นะ กลัวเขาบินหนีเพราะว่าตอนนี้เขายังไม่ได้ใส่ห่วงขาเลยนะครับ เห็นไหม ก็จะให้เขาอ่าถ้าไม่ได้ออกมาก็จะให้เขาอ่าฟังเสียงนกหรือดูบรรยากาศที่เจ้าบูจะบินนะทุกคนเพราะว่าเห็นไหมเขาร้องตามนกกระจิบนะ ซึ่งเจ้าบูไม่ร้องตามนะ ถามว่าทำไมเจ้าบูถึงไม่ร้องตามใช่ไหมเพราะเขาชินกับอ่าสถานที่หรือเสียงรอบข้างนะ แต่เจ้าสกายนี้น่าจะเป็นครั้งแรกและเป็น first time ที่พี่เอาออกมาข้างนอกโดยที่จะให้เจ้าบูอ่ะ บินสอนหรือบินโชว์เขาไปก่อนนะครับทุกคนโอเค ก่อนไปรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับ วันนี้ก็อากาศค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยนะ แต่มีนกกระจิบร้องอยู่นะครับ ทุกคนโอเคเดี๋ยวกลับกล้องหลังให้ดูนะครับโอเคครับทุกคนเราก็จะเอาเจ้าบูออกมาก่อนนะสกายยังอยู่ในกรงอยู่นะครับ มาเร็วบูเร็ว มาเร็วโอเค เจ้าบูยังอยู่ในกรงก่อนนะอ๋อไม่ใช่สกายยังอยู่ในกรงก่อนนะ เพราะว่าเดี๋ยวเจ้าบูจะบินโชว์นะครับ ทุกคนเห็นไหมเจ้าบูค่อนข้างที่จะโอเค พี่มั่นใจในการบินของเขาแล้วนะครับ ก็จะอยู่ตรงนั้น อันนี้สกายก็ยังอยู่ตรงนี้ พี่ก็ว่า จะลองปล่อยดูดีไหม พี่ไม่แน่ใจในการบินของเขาเลยอ่ะ มาเร็วสกายเร็ว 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 แต่ก่อนบินพี่จะให้เขากินห้วยม้วยด้วยนะทุกคนเห็นไหมดูพี่จะให้เขากินอยู่นะ แล้วก็ฝึกเขาไปทีละขั้นตอนนะ แต่อันนี้จะอันตรายมากๆเลยนะ เพราะว่าเขาออกมาครั้งแรกเดี๋ยวเขาจะบินตามเสียงนกเสียงอะไรไปนะ ทุกคนเห็นไหมดู พี่ก็จะให้ดูอยู่ตรงนี้ แล้วก็เจ้าบูก็จะอยู่บนไหล่พี่นะครับ แต่จริงๆแล้วอ่ะอย่าเพิ่งทำตามพี่นะ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะอันตรายมากๆเลยนะ การที่เขาออกมาครั้งแรกโดยที่ อ่าจะมีแค่เจ้าบูนะ ที่เขาจะได้เห็นกันนะ ทุกคนเห็นไหม ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ มาเร็วสกายเร็ว เห็นไหมทุกคน อันนี้เขาก็เพิ่งได้ยินเสียงมอไซค์เป็นครั้งแรกนะพี่ก็กำลังจะอ่าเบี่ยงเบนความสนใจให้เขาชินกับอ่าสถานการณ์ในตอนนี้นะทุกคนเห็นไหมดูเขาจะร้องตามนกกระจิบนะอย่าให้เขาบินตามนกกระจิบไปเป็นอันขาดนะครับทุกคนเห็นไหม ดู พี่ก็จะป้อนเขาประมาณนี้นะจริงๆอ่ะโอ้ ทุกคนบินลงมานี่แล้วนะเจ้าสกายมาเร็วสกายเร็ว โอเคพี่มั่นใจในการบินของเขาอยู่นะครับทุกคนมาเร็วสกายเร็ว มาเร็วสกายเร็ว เห็นไหมทุกคนโอเค พี่ก็ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่นะ โอเค เราจะไม่อ่าขยับตัวแรงหรือทำให้เขาตกใจนะเผื่อเขาจะไม่อ่าเชื่องแล้วก็ตกใจและบินตามนกกระจิบไปได้นะครับทุกคน เห็นไหมทุกคน น่ารักมากๆอันนี้ก็เป็นครั้งแรกนะครับที่เอาเราเอามาปล่อยออกข้างนอกนะอันนี้ก็จะเป็นเจ้าบูนะเจ้าบูก็จะออกมาให้เขาเห็นหน้าเห็นตาด้วยนะครับทุกคน ถ้าเรามองแบบนี้เขาจะคนละสีเลยนะครับมาเร็วบูเร็ว ก็จะเอาเจ้าบูเป็นฐานที่จะมาสอนให้สกายบินนะทุกคนโอเค เอาทีละนิดทีละหน่อยก่อนนะแต่อ่าห่วงขาพี่กำลังสั่งให้สกายอยู่นะครับ มาเร็วสกายเร็ว มาเร็วสกายเร็วเห็นไหมทุกคนเขาจำชื่อตัวเองได้แล้วนะครับในการฝึกอยู่ในบ้านแต่ตอนนี้พี่ใจเต้นแรงมากๆเลยนะครับก็กำลังฝึกเขาไปทีละนิดนะ ป้อนอันนี้เขาไปเพื่อที่จะเบี่ยงเบนความสนใจในการร้องนกตัวอื่นนะทุกคนเห็นไหมเจ้าบูก็จะอยู่ตรงนั้นนะครับมาเร็วสกายเร็ว มาเร็วสกายเร็ว เขาเพิ่งได้ออกมาครั้งแรกเขากำลังตื่นเต้นเหมือนเจ้าบูนะทุกคนเห็นไหมแต่เขายังติดเราอยู่นะครับทุกคนเห็นไหม โอ้พี่ก็ตื่นเต้นนะตอนนี้นะทุกคนเห็นไหม โอเค โอเคเขาจะเดินมาหาพี่นะ โอเคเราจะไม่ทำให้เขาตกใจไม่แล้วสกายเร็ว เห็นไหมทุกคนเขายังติดเราอยู่นะ โอเคทุกคนเห็นไหม เขาก็จะอยู่ใกล้เราอยู่นะครับ ในส่วนของการฝึกนี่แหละอันนี้จะเป็นท่าพื้นฐานนะฝึกให้เขาเดินตามเรานะครับทุกคนโอ้จะโดนมดกัดแล้วนะเราก็จะเบี่ยงเบนความสนใจเขาไว้นะครับเพราะว่า เวลาเขาอ่าตกใจเขาอาจจะบินหนีเราไปได้นะครับ การที่เขาตกใจนี้เขาอาจจะตามนกกระจิบไปเลยนะพี่ก็เอาเขาออกมาลองฝึกบินในวันนี้นะโอ้ทุกคนนี่นะบินขึ้นมาตรงกล้องพี่แล้วนะเจ้าบูก็อยู่บนกล้องแล้วนะพี่จะให้เขาอยู่บนพื้นไปก่อนนะครับทุกคนมาเร็วสกายเร็ว มานี่ นี่นี่อยู่นี่ เราควรเบี่ยงเบนความสนใจเขาด้วยนะเดี๋ยวเขาจะบินหนีเราได้นะครับทุกคนโอ้ส่วนเจ้าบูไม่รู้ทำอะไรอยู่บนหัวพี่นะทุกคนเห็นไหมดูสกายจะอยู่อ้าวสกายมาแล้วทุกคนเห็นไหม เจ้าบูอยู่นี่ สกายอยู่ตรงนี้นะทุกคนเห็นไหม สกายก็กลัวๆอยู่นะพี่ก็กลัวเหมือนกันนะไม่ใช่แค่สกายนะ เห็นไหมเราจะให้เขาอยู่ใต้ต้นไม้ไปก่อนนะถามว่าทำไมถึงอยู่ใต้ต้นไม้เพราะว่าถ้าอยู่ที่โล่งอ่ะเขาเห็นนกอื่นที่บินหรือตัวใหญ่กว่าเขาจะตกใจมากๆเลยนะ ก็ควรระมัดระวังหน่อยนะตอนนี้พี่กำลังจะดูอ่าอาการของเขาเวลาเขาอ่าบินหรือการบินลงเห็นไหม เขาจะเป็นยังไงหรือเขาจะกลัวไหมแต่ตอนนี้ก็โอเคพี่ก็มั่นใจใน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะยังไม่ถึงห้าสิบนะจากร้อยนะครับทุกคนโอเค ก็ยังมีเจ้าบูนะเจ้าบูไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่นะทุกคน เห็นไหม น่ารักมากๆเลยนะอ้าวจิกหลอดไม่ได้สกปรกดูที่มียาสูบด้วยโอเค ไปเร็วตามเจ้าบูไปนะเห็นไหมทุกคนน่ารักมากๆเลยนะอันนี้จะเป็นสกายซึ่งเป็นเพศเมียส่วนเจ้าบูจะเป็นเพศผู้ดูทุกคน อย่าเพิ่งบินตามเจ้าบูไปนะเพราะว่าเจ้าบูค่อนข้างที่จะบินสูงอยู่ปลาย ยอดเลยนะเข้าใจไหมมานี่เร็วสกายเร็ว อ้าวไม่สนใจเราแล้วนะทุกคน มาเร็วสกายเร็ว เห็นไหมทุกคนมาแล้วโอ้โอเคมากๆเลยนะ เราก็จะฝึกเดี๋ยวมาอยู่เห็นไหมทุกคนเขาตกใจนกที่อยู่บนฟ้าเราควรปล่อยไว้ใต้ต้นไม้ก่อนนะแต่ การปล่อยบินจริงๆอย่าให้อยู่ใกล้ต้นไม้นะเผื่อเขาขึ้นไปบนต้นไม้แล้วก็ ไม่อันนี้กับเราอ่ะไม่ได้ยินเสียงเราหรือตอนที่เราเรียกเขาไม่รู้อ่ะเดี๋ยวอาจจะบินไปได้แต่มาเร็วสกายเร็วโอเคทุกคน ตอนนี้สกายอยู่บนหัวพี่กับเจ้าบูนะเห็นไหม น่ารักมากๆเลยนะ ดูเลย แอนนั่น เห็นไหม แอนพี่ก็จะปล่อยไว้ตรงนี้นะครับโอเคเดี๋ยวเขาจะไปเดี๋ยวปล่อยเจ้าบูด้วยเจ้าบูก็บินมานี่แล้วทุกคนดูดิน่ารักมากๆเลยนะเห็นไหม พี่ก็จะเบี่ยงเบนความสนใจเขาเรื่อยๆนะครับทุกคน ทุกคนนู่นไปนู่นแล้ว โอเคมาเร็วสกายเร็ว นู่นเจ้าบูไปนู่นแล้วเห็นไหมทุกคน แหม <laughs> บินจอดอย่างปลอดภัยนะครับ บินจอดอย่างปลอดภัยโอเคไปอยู่บนนู้นนะบู เราก็จะมาดูสกายเราจะเบี่ยงเบนความสนใจของสกายนะ ซึ่งสกายอ่ะเป็นนกที่พี่ฝึกได้ สามสี่ วันเองนะทุกคนไม่ได้อ่าเยอะนะวันนี้ก็เป็นวันที่สองก็จะสามวันแล้วนะครับ ก็ถือว่าบินโอเคนะส่วนเจ้าบูก็ปล่อยไปก่อนนะครับเพราะว่าตรงนี้เขาค่อนข้างที่จะรู้จักสถานที่แล้วนะ อ้าวทุกคนเห็นไหม เราจะเบี่ยงเบนความสนใจเขานะครับเพราะว่าการที่เราจะปล่อยเขาอ่ะเราต้องมีอะไรล่อไว้ก่อนนะในขั้นตอนแรกเพราะว่าอะไรใช่ไหมเขาได้ยินเสียงนกเสียงอะไรอ่ะเดี๋ยวเขาจะบินตามไปนะโอ้วันนี้กล้องอาจจะไม่นิ่งนะทุกคนเพราะว่าพี่อ่าตกใจนิดนึงนะในการบินแต่ละครั้งของเขาแล้วก็ลุ้นด้วยนะครับเห็นไหมทุกคน น่ารักมากๆเลยนะยังเหลืออีกสามตัวนะครับภารกิจของเราในการบินนะ พี่ก็จะปล่อยไว้ตรงหญ้าไปก่อนนะแต่มีอึหมาไหมเนี่ยมีฉี่หมาไหมโอเคทุกคนเห็นไหม จะปล่อยไว้ประมาณนี้เจ้าบูด้วยนะ เห็นไหม มาเร็วสกายเร็ว โอเคสกายมาแล้วเจ้าบูก็มาแล้วเห็นไหมทุกคน แหม น่ารักมากๆเลยนะก็จะปล่อยให้เขาอ่าบินมาเรื่อยๆนะเพราะว่ามาเร็วสกายเร็วสกายเร็ว มาเร็วสกายเร็ว โอเคทุกคนดูดิ น่ารักมากๆเลยนะครับ โอ้ดูเจ้าบูเจ้าบูอยู่ตรงนี้นะทุกคนเห็นไหม เจ้าบูก็อยู่นี่นะ เราก็จะปล่อยเขาไว้ก่อนนะ มาเร็วสกายเร็ว มาเร็วโอเค มาแล้ว เราก็จะปล่อยไว้ตรงนี้เห็นไหม แต่อ่าสกายชอบบินขึ้นหัวนะครับแต่เราก็จะไม่ให้เขาอ่าบินบ่อยนะเดี๋ยวเขาจะนี้โอเคเห็นไหมทุกคน อย่าลืมเบี่ยงเบนความสนใจให้เขานะ เบี่ยงเบนความสน ทุกคนไปแล้วเห็นไหม มาเร็วสกายเร็ว มาเร็วสกายเร็ว เห็นไหมทุกคนมาแล้ว โอเคทุกคน โอ้ยตกใจเห็นไหมทุกคนสกายบินลงมาแล้วจากอยู่บนต้นไม้ เฮ้ยโอ้กล้องไม่โฟกัสเลยทุกคนสกายอ่ะโอเคมากๆเลยในการบินเรียกก็มาแล้วนะทุกคน เห็นไหมเจ้าบูก็อยู่นี่นะเจ้าบูจะอยู่ไหลไหลพี่นะส่วนสกายจะอยู่นี่เห็นไหม โอ้กล้องพี่ไม่โฟกัสสกายเลยเห็นไหมสกายสวยมากๆแล้วก็น่ารักด้วยนะทุกคนเราจะไปให้เขาโดนแดดแล้วก็บินมาหาพี่นะทุกคนรอดูนะ แล้วก็ให้เจ้าบูด้วยนะครับอันนี้จะอยู่ตรงแดดนะซึ่งตรงนี้จะเป็นป่าหญ้านะครับทุกคนโอเคพี่จะเอาไว้ตรงนั้นนะส่วนเจ้าบูก็เอาไว้ตรงนี้นะทุกคนเห็นไหมมาเร็วสกายเร็ว โอเคเห็นไหมทุกคน เห็นไหม บินเก่งมากๆแล้วนะโอเค ในส่วนของตรงนี้จะเป็นการวิ่งไปด้วยนะให้เขาบินมาหาแล้วก็วิ่งนะครับทุกคนก็จะเป็นสองตัวนะกับเจ้าบูให้เขาบินด้วยกันมาเร็วสกายเร็ว เห็นไหมทุกคนบินไปบนต้นไม้แล้วนะ มาเร็วสกายเร็วสกายมาเร็ว มาเร็วสกายเร็ว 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 นี่ทุกคนมาแล้วเห็นไหมโอ้โห เก่งมากๆเลยนะสำหรับการบินครั้งแรกนะโอเคในวันนี้พี่ก็จะมาปล่อยประมาณนี้นะครับครับทุกคนสำหรับวันนี้ก็ถือว่าบินดีมากๆเลยนะซึ่งตอนนี้พี่มาปล่อยก็ประมาณบ่ายนะเพราะว่าอ่าเด็กก็ยังไม่มีแล้วก็นกก็ยังไม่มีเท่าไหร่นะแต่ครั้งหน้านะพี่จะมาปล่อยแบบนี้เรื่อยๆแล้วก็ค่อยมาปล่อยตอนที่แบบนกเข้ารังให้เขาได้ยินเสียงต่างๆมากกว่านี้นะ ซึ่งวันนี้เห็นไหมทุกคนยังไม่มีห่วงขาใส่พี่ก็แอบกลัวนะไม่ใช่แบบแอบกลัวนะกลัวมากๆเลยกลัวที่เขาจะหลุดไปแล้วก็ไม่กลับมานะทุกคนส่วนนี้จะเป็นเจ้าบูซึ่งเจ้าบูไม่ต้องห่วงแล้วนะในการบินเพราะว่าเขาค่อนข้างที่จะโอเคแต่เจ้าอ่าสกายนี้ยังกลัวๆอยู่นะครับซึ่งในการกลัวนี้จะอันตรายต่อลูกป้อนของเราหรือนกของเรามากๆเลยนะเพราะว่าเขาอาจจะบินเตลิดไปใน หกเจ็ด วินี้เห็นไหมทุกคนหลังคาอาจจะบินผ่านไปแล้วพี่ตามกลับมาไม่ได้ซึ่งวันนี้เห็นไหมทุกคนน่าจะสอบผ่านแล้วนะครับทุกคนโอเคสำหรับวันนี้จะขอตัวลาไปแล้วนะอย่าลืมกดติดตามไว้นะเพราะว่าเราจะมาปล่อยบินเรามีอีกสามตัวที่จะมาฝึกบินอิสระนะตอนนี้ก็สองตัวแล้วนะครับทุกคนสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปแล้วเด้ออย่าลืมกดติดตามไว้นะเราจะเจอฝูงพอฟอพัดบินอิสระนะครับทุกคนเห็นไหมดูเจ้าบูก็อยู่นี่นะ <laughs> มันเขี้ยวเจ้าบูมากๆเลยนะครับก็เจ้าบูกับอ่าสกายบินอิสระนะครับทุกคน
กินเที่ยวเลี้ยวทุกที่